สวัสดีพี่น้อง สู่ขู่สู่คน ผู้ติดตามฮานอย ของปู่ขุน ของช่องสิบหกพารวย chanel ช่องตาขุนพารวยเนาะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง มื้อนี้ วันที่ยี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสิบหกพารวย chanel กับช่องตาขุนพารวย ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกพี่น้อง ฮานอยมื้อวานนี่บ่ บ่ปานใดพี่น้องเอ้ยบ่เป็นท่า เขียนมันหลุด ได้น้อยเดียว ได้แต่พิเศษได้หกตัวเดียว ได้ศูนย์หกนะพี่น้องเนาะ อย่างอื่นก็หลุดหมด ทุกเที่ยวได้สามน้อยสี่น้อย สามหลุดสี่หลุด เมื่อวานได้หลุดเดียวพี่น้องเอ้ย ขออภัยหลายๆ การคำนวณก็มีการผิดพลาดแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ คือว่ามันหลายตัวมันหลายอัน ก็สับสนแน่หัวคิดหัวนั่นก็ เขียนมาถึกหมดถึกเขียนมา เขียนมาแล้วก็ ก็บ่เอาน่ะนะลางเที่ยเนาะเอาตัวบ่ถึก ว่าบ่งามก็ตัดออกไปคันว่าออกซ้ำจังซี่แม่พี่น้อง มันก็มีทุกเที่ยวนั่นล่ะแต่ว่ามันหัง บ่เอาเข้ามา มันหลายตัว ก็ งี้ มันก็สิบกว่าคู่พุ่นแม่พี่น้อง สิบสามสิบสี่คู่พุ่นนี่มาตัดให้เหลือสี่นี่ ขายเครื่องพุ่นนะ คันบ้องแปดก็สิเอาลงให้หมดซะดอก นี่มันหลาย เอาพี่น้องบ่เป็นหยังเอาใหม่เนาะเอาใหม่มื้อนี้วันที่ยี่สิบหกเอาใหม่พี่น้อง เอาทวนก่อน ก่อนสิเอาใหม่ก็ได้ ทวนของหมู่บ้านนี่ก่อน ฮานอย เฉพาะกิจพี่น้อง แปดสามศูนย์แปด สองสาม สามเก้าวิ่งแปดสามกลมเด่นแปดสาม ร่องสามเก้าสามตัว เก้าสามแปด นั่นผิดแต่แต่ตัวตัวสามตัวไปละที่แรกมันก็ผิดมาเลย เขียนผิดพี่น้อง หลุดพี่น้อง พิเศษจับหกคู่หกเจ็ด แปดศูนย์หนึ่งเจ็ด หกหนึ่ง วิ่งหกเจ็ด กลมเด่น หกเจ็ด สามตัวหนึ่งหกเจ็ด เขาลูดพี่น้องเขาลูดหก ได้ศูนย์หก ปกติ จับคู่หกเก้า หกห้า เก้าแปด หกแปดวิ่งหกเก้ากลมเด่นหกเก้า ล่อง หกแปด สามตัวแปดหกเก้า รุดพี่น้อง วี ไอ พี วิ่ง เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ หกเจ็ด เก้าแปด วิ่ง เก้าเจ็ด กลมเด่นเก้าเจ็ดล่อง เก้าแปด สามตัวกะแปดเก้าเจ็ดรุดพี่น้อง มีเสียงฝนนะจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อมันคือว่าในยามฝนนะ ยามฝนก็มีเสียงฝนเสียงฟ้าน้ำปกปกแปกแปกฝนตกยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย พอดีสิแกล้งนี่ละ กำลังสิแกล้งฝนมาตกใส่ เอาฟังกับเสียงฝนไปนี่เนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติ จังสุ่มจังเย็น พอน้ำซ้ำปลานะ น้ำตรงน้ำทาก็สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ฝนดีฝนทรง เอามื้อนี้มาเบิ่งวันที่ยี่สิบหกพี่น้องเอ้ยบ่หลายใหญ่ห่าง มาฮอดแล้ววันที่ยี่สิบหกเฉพาะกิจมาแล้ว จัดไปเลยเอาไป ให้พี่น้องเอาไป รวย รายวันกันเนาะยามมื้อเช้า เข้าตลาด ยามมื้อแลง รวยยามมื้อเช้าเข้าตลาด จับจ่ายซื้อแนวอยากแนวกินเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อกับข้าวกับน้ำ ซื้อหมูซื้อปลาทูซื้อไก่ซื้อเนื้อ จับคู่เลย งามๆมื้อนี้ เฉพาะกิจจับคู่ <coughs> สามหก สามหก หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสามศูนย์ <coughs> โอ้ย วัดพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้า สามศูนย์ ห้าหนึ่ง ก็วิ่ง วิ่งสามหก หลุดน้ำจอน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เขาหลุดอย่าถิ่มจอ จอไปน้ำหลุดไปน้ำ สามตัว สามตัว ห้า สาม หก งามแล้วพี่น้อง ออกงามงามเด้อเที่ยวนี้เด้อ อันไหนสิแตกคักๆจักเที่ยน้อเนาะ ห้าสามหก วิ่งสามวิ่งหก กลมเด่นสามหกเน้นสามหก ล่องหาหนึ่ง เด็กว่าสองฟังสองมาย่างละครูพี่น้องเอ้ยระวัง เด็กกลมกับเด็กล่อง มาจับสามตัวใส่กันเอา มาสองฟังไหมพี่น้อง เด็กมาคนละหลัก ก็คือกัน พิเศษ พิเศษ จับคู่ สี่ห้า สี่ห้า แปดสาม แปดสาม สามเจ็ด สามเจ็ด สามเจ็ดห้าสาม ห้าสาม วิ่ง วิ่ง สี่ห้า สี่ห้าวิ่ง สามตัว เรียงเลยพี่น้องสเตทเลยสามสี่ห้า สาม สี่ห้า สามสี่ห้า สามตัว วิ่ง สี่ห้า ล่อง ห้าสาม รองห้าสาม ปกติ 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 จับคู่ เก้าแปด เก้าแปดหกห้า หกห้า ห้าสอง ห้าสอง ห้าสองหก หกเก้า เก้าหก โอ้ยเขียนอยู่มันยังบอกผิดอยู่ วิ่ง วิ่ง เก้าแปด สามตัว หกเก้าแปด หกเก้าแปด วิ่ง เก้ากับแปด ผมเล่นเน้นเก้าแปด แปลกแล้วตัวนี้มือนี้บ้านก็มาตัวนี้มือนี้ก็มาตัวนี้พี่น้อง มือนี้ว่าแม่นสิแตกซะบ่นะเมื่อวานที่ยี่สิบห้าก็มาตัวนี้ล่ะ มาหกเก้า มือนี้ก็มาเก้าหก เก้าแปดคือเก่า มาตัวเดียวตัวเก่าไหม อาจจะเป็นตัวแตกเด้อพี่น้องเด้อปกติยานสามตัวยานแตกอยู่ มือนี้แตกคักๆไปเป็นตะน้ำกันน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เห็นว่าตัวเก่า ตัวหมูหวาน วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด แปดหก แปดหก ห้าสอง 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 เจ็ดศูนย์ วิ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่ง สามตัว เก้า เก้า เจ็ด สามตัวเก้าเก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ด กลมเด่นกลมเน้นเก้าเจ็ด ตัวร่อง เจ็ดศูนย์ เอาเบอร์โทรลงก่อน เผื่อมีผู้โทรมาบอกเลข อาเทียมีคนโทรมาบอกหวย ศูนย์หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ดเจ็ด ห้า โอ้เลขห้ามันนี่ แปด ผู้คน เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ เลขงามๆหวยงามๆมือนี้เด้อมือนี้งามพี่น้องงาม มือนี้งามวันที่ยี่สิบหกนี่งามพี่น้องเลขงามแล้ว พี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาแล้วก็ แคปหน้าจอเด้อผู้เข้ามาใหม่ก็ กดกระดิ่งไว้ติดตามไว้ กดไลค์กดแชร์ให้ผู้ใดเด้อให้มันเดินดีๆนะเกมมีคนเบิ่ง เกมมันได้กลับมานะ ฮานอย วันที่ยี่สิบหกสิงหาคมเฉพาะกิจมื้อนี้จับผู้พี่น้อง สามหก หนึ่งเก้า สามศูนย์ ห้าหนึ่ง วิ่งสามหก ผมเด่นสามหก ร่องหาหนึ่ง สามตัวห้าสามหก พิเศษ สี่ห้า แปดสามสามเจ็ด ห้าสามวิ่งสี่ห้า ผมเด่นสี่ห้า ร่องห้าสามสามตัวสามสี่ห้าจัดไป ปกติ เก้าแปด หกห้า ห้าสอง หกเก้าวิ่ง เก้าแปด กลมเด่นเก้าแปดล่องเก้าหก สามตัว หก เก้าแปดอันนี้งามพี่น้อง ปกตินี่งามงามกว่าหมู่ วี ไอ พี เก้าเจ็ด แปดหกห้าสองเจ็ดศูนย์ วิ่งเก้าเจ็ดกลมเด่นเก้าเจ็ด กลมเด่นเก้าเจ็ด ล่องเจ็ดศูนย์ สามตัวจัดไปเก้าเก้าเจ็ดพี่น้องอันนี้ก็มาแปลกสามตัว เอาพี่น้องเอาไป <coughs> จัดเด้อพี่น้องเด้อจัดให้เต็มเต็มมักทูคู่ใดก็จัดคัดอันใดก็ผ่าน ให้พี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนโชคดีโชคโชคหมันหมานเด้อมื้อนี้วันที่ยี่สิบหก ร่ำรวยกันสู่คู่สู่คน อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ คุณพระรักษา สวัสดี